โอ้ อีกแล้วนะครับ <laughs> เอ้ย เป็นยังไง เป็นยังไง อ้าว ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นอีกแล้ว
โอ้ย เสือกในรถผิดบนมีบ่บุนี่ มีเสือกบ่
เสือกข่อยมีอยู่
<laughs> โอ้ย เตรียมเสือกไว้รถ อ้าว มาทาน มาทาน
ว่าหยังไง
ก็ยังมาอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นว่า
ซุกได้อยู่บ่ หัก เจ้าคือบ่หัก
บ่ มันบ่ได้ มันล้อหน้ามันลงจำทั้งสอง
มันแบะเลยแน่มาก
มันแบะเลย เอาเสือกมา เสือกมา เอาถ่ายวิดีโอนะ <laughs> ถ่ายวิดีโอนะ โอ้ย เอาเสือกมา เสือกมา หมุนหม่องเก่าหั่นละ เดี๋ยวยับรถมา ถอยเอา
โอ้ย ยังวะ
น้องอุอีกแล้วนะครับ อุอีกแล้วนะ ติดลมครับ ติดลม
โอ้ย ตกตะหลุมเนาะ บ่ต้อง บ่ต้องดับ
เพราะว่ามันอืดเนี่ย
มันออโต้บ่เลยแน่นอนน่ะ เกียร์ออโต้บ่
ถอยเด้อ
ออโต้ดับแม่นบ่ ต้องดับเนาะ
ฮะ
ออโต้ดับ ดับ เกียร์ออโต้ดับเลย ดับเลย
ดับบ่
ดับ
เป็นหยังคือดับ
อ้าว มันจังบ่ลากกันตัวละ
ใส่ว่าง ใส่ว่าง
เออ ใส่ว่าง ใส่เอ็น ดับเลย ดับไปเลย มัดบ่อยู่ มัดแนวไหนอย่างนี้ มัดบ่อยู่ โอ้ เจ้ามัดบ่อยู่ <coughs> บ่ได้ขาด มัดบ่อยู่
ขาดแล้ว บ่ขาดบ่
บ่ขาด มัดบ่อยู่ โอ้
เชือกลากเรือพุ่นนี่ เตรียมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ บ่จัก
แน่นอนเลยว่ะ
โอ้ย ขี้ตม ซับเกิดมาอีก สุดยอดเลยครับ
เจ้ามาหยังทางนี้ โอ้ย เขาพากันหนี เออ
แล้วเนี่ยมันอยู่
มัดเป็นอยู่บ่อยู่นี่
เป็น
เป็นจั่งคือหลุดซั่นน่ะ
มันมึงมัดเงื่อนเอา
อ๋อ ไปนี่แล้ว โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แป๊บนึง ใส่โฟก่อนว่ะ เอา เอาเข้าไป
ฮัลโหล
บ่ได้เร่งเครื่อง บ่ได้เลย
กลับแล้ว รถติดหล่ม
บทชีวิต คือบทละครที่ชวัน ฮะ
แม่นเอาเยอะเลย
เจ้ามัดบ่เป็นบ่า เอ้ย เจ้ามัดบ่เป็นก็ดึง
โอ้ มาตายแล้วบาด
เออ
เดี๋ยวสิออก
เอามีดมาตัด ในบทที่เหี้ยมโหด เฝ้าโทษตัวเอง ก่อนจากได้ลา
สุดยอดเลยครับ
ปัญหาคนที่เรา
บ่ได้เร่งเครื่องเลย
เร่งบ่ ได้เร่งบ่
บ่ได้เร่งเลย
คำว่ารัก
เชือกข่อยมันดี
บทชีวิต คือบทละคร
ที่นี่
แกะแล้วบ่ออก แกะบ่ออกว่ะ
มัดแนวไหน โอ้ย มัดบ่เป็น
แข็งแฮงว่ะ
เจ้าคือว่ามัดเงื่อนพันเทพพิโรธยังไงนั่น
บ่ได้เป็นลูกเสือเด้
งัดพันพิโรธ งัดพัน เออ
สุดยอดมากครับ ไปถึงไหนติดหล่มตรงนั้นนะครับ
โอ้ย
นี่ นี่ นี่
มันก็บ่พอติด ยังมาอยู่
เออ เห็นอยู่ พอเสียบหัวลงไปปั๊บ อยู่ถึงนิ่งแท้ว่าซั่นน่ะ โอ้ยว่ะ
แกบอกเลย
โอ้ย
มันมัดบ่เป็น โอ้ย ไฟสายมา ไฟมา ไฟมา บ่ให้มัดเงื่อนพิโรธ พิโรธ คือบ่มัด
เออ
เออ เอาคีมมาก็ได้ คีมมา คีมมาดึงเอา
เดี๋ยวว่าไปที่ไหนตกหลุมที่นั่นนะครับ คันขาวครับ เอา
ไป ไป <coughs> โอ้ แน่นแฮง
ดึงเส้นออกไปเส้นเดียวนี่
เฮ็ดแต่มันก็บ่น่าแน่นปานนี้เนาะ
อู้ แฮงรถแฮงดึงเนาะ
อ๋อ เออ เจ้าแค่เอาเงินมาสอดซื่อๆ เนาะ
แฮงพอซื่อๆ นี่
เออว่ะ
แน่นเขาเลย
เพราะว่ารถเจ้าไปใส่วิวซะ
วิน วิน มันวิว วิวน่ะคือร้านวิว
เออ วิน วิน
เออ วิน วิน ไม่ใช่วิวนะ
เออ พอได้ลากหมู่แน่
คือแน่นวะ
รอประธานมาเลยเนี่ย ประธานมองเขา